สวัสดีครับอยู่กับช่องพลายบุญส่งน้องธันวานะครับ สวัสดียามเที่ยงๆนะครับ นี่ก็ อยู่ที่บ้านนะครับ เที่ยงแล้วครับยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ นี่รู้สึกว่าจะหิวข้าวแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ควันเตยหาและทำกับข้าวให้กินดีกว่านะครับ นี่ลองดูว่าจะมีเมนูอะไรนะครับ หาวัตถุดิบที่เราพอจะมีทำกินดีกว่านะครับ มาม่าปลากระป๋องอะไรอย่างเงี้ยครับ เฮ็ด
ครับ
พายุเข้า
ไม่โต กินที่ได้กินแล้วเนาะ
เฮ็ดกับ เฮ็ดหยังกินบ่
ฮะ
เฮ็ดหยังกินได้บ่
ครับ เฮ็ดให้กินกันสิยากหรือ
จะจัดการไว้แล้วทีนี้
ครับ
เรียบร้อยดีแม่นบ่
เรียบร้อยดีครับ
เมนูหยัง
อาหารว่างครับ
ใส่
จานต่อครับ <laughs> เฮีย
เอาอีหลีเดียวอีหลี
ฮะ เค้กกะเพรา
เออข้อยอยากกิน
ครับ ไก่สวรรค์ไก่สวรรค์ ครับสวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
นี่ครับ มีเมนูเด็ดครับกับคอนเทนต์ครับพี่น้องครับ นี่ครับ เดี๋ยวครับผมใส่เบิ้งวิธีขั้นตอนครับมื้อนี้เฮากับมีเมนูมานำเสนอพี่น้องเลยครับพี่น้อง
เออ
ไอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่น้องไอ้ FC ทางกรุงเทพเนาะ
อืม
นั่นเพิ่นได้ฝากไอ้ มา ไอ้ว่าให้เฮ็ด ไอ้ อาหาร ก็เลยเพิ่นก็ฝากมานำคนออดเนาะ
อืม
แต่ก็ขอบคุณถึงคนออดถึง
อืม
FC เพิ่นผมก็บ่ฮู้ชื่อเพิ่นเนาะเพิ่นมาทางกรุงเทพเพิ่นว่าครับ
อืม เพิ่นให้งบมานะ
เพิ่นให้งบมา เฮ็ดกับข้าวเพิ่นว่า
100 ล้านนะ
ครับผม <laughs> แต่ก็ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณ ครับ
พอดีตัวนี้ข้อยหิวข้าวอยู่พอดีเลย
กำลังใจครับ ใจครับผมนี่เขาก็ได้จัดให้ตามคำขอครับพี่น้อง นี่ครับมาเบิ้งอยี่ในนี่ครับเดี๋ยวผมงุ้มหมวยก่อนครับพี่น้องเบิ่งไกลเลยครับเบิ้งไกลครับผม
<laughs> เจ้า ตลกไอ้เจ้าไอ้ตัวทีม
เห็นนะครับพี่น้องฟังฟังฟัง
เจ้าว่ายัง
อยู่ได้ดีอยู่ได้ดี
อุ้ยนี่ครับ
อยู่ดีว่าพี่อยากอยู่ได้ดี
นี่เด้อนี่ นี่ครับ เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไกลไกลพี่น้องไกล
ไก่ครับวันนี้เมนูไก่ครับนี่ยังไง
ไกลบ้านไกลบ้านจ้าไกลบ้าน
หูเร็วว่าไก่บ้าน
นี่
อ๋อ เห็นคดีคอยหูแล้ว
ครับ
ไก่อบฟาง
ครับผมติดไก่
อบปี๊บครับ
อบฟางให้คอนเทนต์กินครับพี่น้อง
เออ
เอาเบิ่งพี่น้อง
พอดีเลยอ่ะ
น
หิวข้าวเลยนี่ข้าวเที่ยง
ี่ ห้องมักก็ได้ เป็นหลายชั่วโมงเลยครับผม
ข่อยเจ้ามาหิวข้าวนี่ข่อยมาพอดีเลยตัวนี้ข่อยได้กินพอดีนี่
เออ
จะได้กินง่ายบ่
ได้กินง่ายอยู่ครับ
เอาแซ่บๆเด้อ
ครับ ลองเบิ่ง
เคยเฮ็ดบ่นี่
ว่าจะเป็นเคยเห็ดอยู่ครับเพียงหนึ่งครับ
เทื่อหนึ่ง
ครับ อันเทียสองครับ
เด็ก
เทียแรกกินบ่ได้ครับใหม่ครับ
เทื่อสองนี่เทื่อสองบ่นี่
ครับ
เทื่อแรกเป็นหยังคือกินบ่ได้
ใหม่ครับ
จะใส่ไฟจักเทื่อ
ใส่เพียงสองกล่องครับพี่น้อง ใส่ไปสองกล่องครับ
โอ้ยเจ้าก็ บ่เฮ็ดเป็นทุกทีละทิศว่าให้แค่ใส่แค่สองเทื่อบ่แม่นว่าใส่สองกองมันก็ไหม้ตัว
ครับ
สองเทื่อถึงสามเทื่อนี่เจ้าใส่สองกองเลย
ใส่สองกล่องเลยครับ
สองกองด้วยแต่กองน้อยๆอย่าสัตว์กองใหญ่เลยดิ
สัตว์กองไงที่เขาซีนะครับ
เคยอยู่ติบ่แม่นไหม้ฮอตปิ๊บติ
มาฮอดปิ๊กครับพี่น้อง เดี๋ยวถึงคุณสิเอาไก่นางนี่เด้อ
เอาคือบ่ใส่น้ำ
ใช้น้ำน้ำบ่
ใส่น้ำน้ำขวดน้ำตีเออ
แม่นบ่ โอ้ขอโทษสัน
โอ้
ใส่เต็มแล้วบ่ เครื่องนึงบ่
ครึ่งหนึงก็ได้ เกือบเต็มก็ได้ ใส่น้ำ ใส่น้ำด้วยนะครับ แก้วไอ้ขวดจะได้ไม่แตกครับ
น้ำก็สิฟดบ่เนี่ย
ใส่น้ำด้วยถ้าไม่ใส่น้ำเนี่ยขวดจะแตกครับความร้อน อันนี้ก็ในห้อง น้ำมันสิไหลลงมานี่ น้ำไก่เขาก็จะเอาไปซุปน้ำไปเฮ็ดน้ำจิ้ม
เขาเอาน้ำกินใส่บ่ได้บ่เอาน้ำกินใส่ดีกว่าเนาะ
ฮะ เออเจ้าไม่ได้กินง่ายดอกมื้อนี้ข่อย <laughs> ข่อยหิวข้าวได้ดิ หิวข้าวแล้วพี่น้อง
ใส่น้ำกินดีกว่า มันจะได้กินน้ำนะ
เอารอดูครับ รอติดตามนะครับ นี่ครับอยู่ในขั้นตอนการเตรียมพื้นที่นะครับ โอ้ สวยว่าง รอดูหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ จะสุกจะได้กินหรือจะไม่ได้กินนะฮะรอดูนะครับ
เบิ่งนะครับพี่น้องคอนเทนต์ของก็กำลัง สิอันนี้ครับ เป็นการใส่ อันนี้ก่อนเนาะครับเนาะ เที่ยงๆนะบอง
น้ำเคียงมา วัดบอก
ฮะ สันกินดูก่อนสันกินดูก่อน สันกินดูเนี่ย ขอกินดูก่อน เบิ่งครับพี่น้อง ไก่อบเฟียงหรือว่าจะเป็นอบหยังเลยครับผม เอาใส่เลยพี่ เอาทางกระจกมาทางพี่
มันจุนี่
โอ้โห เอ้ยพี่น้องจัว ขันจุบ่ยากเอาออกกันเอาขึ้นกัน
พอดี
เอามุนมาพี่
เอาปิดเลยนี่
บ่ทิดเดี๋ยวเอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อนมันบ่ถึก เออเอาขึ้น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 ก่อนทิด เอาขึ้นกันเออเบาๆเลยทิดเอ้ยเดี๋ยวครับพี่น้องเดี๋ยวเราเตรียมกันแป๊บนึง
ครับตอนนี้ก็ ตั้งที่เรียบร้อยแล้วสิเผาเลยครับพี่นี่
เดี๋ยวเราไปชุ่มพึ่งกันด้วยครับ
นี่ไฟเหล็ก เสียอย่างเดียวปิ๊บๆนี่มันเป็นปิ๊บขนมนี่
เอาไปเลยนะครับ
น้ำบ่ได้เอา
แตงแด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 ง แล้วเบิ่งเอาครับพี่น้องจะเป็นยังไง
ถ้าเบิ่งครับ คิดว่าสัก สองไฟสามไฟพอ สามเทื่อ ใส่ไฟสักสามรอบนะครับสามรอบพอ ใส่สามรอบแล้วก็ ค่อยเปิดดู ถ้าไม่สุกยังไงก็ ใส่อีกรอบหนึ่งรอบที่สี่ แต่มันกลัวแต่มันจะไม่สุกก็เพราะว่าปิ๊บนี่มันปิ๊บมัน เป็นปิ๊บ ขนมนี่ นั่นเรียบร้อยดี
พี่เทนครับพี่น้อง
โอ้ แตกเลยเคลียร์ออกทิศ กระจกแตกครับ เอาไหมเอาไหม เห็นไหม
เสียเสียครับพี่น้องเสียแล้วเสียแล้ว
อุ้ย ควันมันเข้าทีนี้มันอันนั้น นี่ครับ จากแผ่นแรกล้มเหลวไปแล้วครับ ปิ๊บแตกครับตอนนี้เปลี่ยนปิ๊บมาแล้วนะครับนี่ก็ไฟที่สามแล้วนะครับ นี่จะเป็น เอารอบนี้รอบสุดท้ายพอครับ
ลองเรียกว่าจะได้กินไม่ได้กินครับผม
นี่รอบสุดท้ายพอนะครับ ใส่เยอะกว่านี้กลัวจะไหม้นะ เอาเราดูผลงานนะครับ
แล้วก็บอกคอยว่าไฟพอเด้อ
เอาใส่ข้างๆนะ แค่นั้นพอ พอแล้ว
พอแล้วบอก
เออ
ทุกแคบเหรอ
สุกเท
เอาพอเบิ่งครับพี่น้อง เราชมเราชม เราเบิ่งครับว่าจะเป็นยังไงครับพี่น้อง
ล่ามมันนั่นล่ามแล้ว ล่ามแล้ว
สิสุกบ่สุกก็ขึ้นอยู่กับคอนเทนต์นะครับพี่น้อง
เออเอาตัวนั้นให้มันไหม้ตัวนี้แล้วก็เอาไว้กองไว้นั่นก่อน อย่าเฝ้าเคี่ยวออกเด้อ ให้ความร้อนมัน ได้คงที่ก่อน ควันอาจจะรบกวนบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ <laughs> อันนี้คือความตั้งใจนะครับ นั่นแหละ แผนแรกล้มเหลว
ครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ให้ความสนับสนุนกับช่องของเราด้วยนะครับ โอ้ย ซื้อเพิ่นนะครับ เพิ่นอยู่ที่แบบ เพิ่นออดให้นะครับ เข้ากับที่นี่ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันด้วยครับ ที่พากันได้ก็ต้องขอโทษขออภัยครับ ว่าบ่ควรบ่
ผมดอก
รอดูนะครับพี่น้องครับ ติดตามครับพี่น้อง มาดิเป็นจังได๋ครับ ไก่เฮาก็สิสุกบ่สุกก็รอเบิ่งครับพี่น้อง
ได้กินหรือไม่ได้กินนะ ผิดแผนแต่ที่แรกแล้วครับ ผมดูแล้วมัน ดูท่าเลิกจะไม่ดีแล้วครับ ตั้งแต่ตอนแรกแล้ว เพชรแห้งเลย ควมนี่นั่น มันสิพาไก่ข้างในอะนะ ลม ยานใหม่ครับพี่น้อง ดับเว้ย เอาส่ำนี้ละ
รู้แล้ว
เออ เอาส่ำนี้ละ
อยากกินแล้วครับ ผมว่าเบิ่งแล้วก็สิคืออะไรนี่
คือตัวสาม ใส่ไฟสามเทื่อส่ำนี้แล้ว คันบ่สุกก็กินจังซี่ล่ะ สุกๆ ดิบๆ นี่ล่ะ เอากินแต่หม่องใดที่มันสุกแล้วนี่เนาะ
ครับ ผมว่าสุกจนสิไหม้แล้ว
ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้จะได้ดูผลงานแล้วครับ กินง่ายๆ ไม่ชอบครับ ชอบทำอะไรที่มันยากๆ
ก็น้ำนี่สิบ่ครับ
บ่มีดอก <laughs> บ่มีผู้ใดน้ำสีดอก
เดี๋ยวหาไม่ต้องหันด้วยนะ
ครับตอนนี้ก็
มาดูนะครับผม
จะเปิดแล้วครับ
เราจะเปิด
เราดูผลงานมันจะเป็นยังไงนะครับ
ครับผม จากที่ห้อง
เอ้า
เดี๋ยวได้ช่วงครับ
เออได้กินป่ะ รอดูผลงานครับลุ้นนะครับลุ้นครับ รูปจะเป็นยังไงครับ
ช่วงละ
เอา
ช่วงละ
เอา
ค่อยๆเด้อ
เสิร์ฟเย็นแล้วมันวะ
เดี๋ยว
ลุ้นลุ้นลุ้นครับลุ้นครับ
มันคือมันไก่พี่
เป็นไก่หน่อย
มันติด
ฮะ
มันคือมันไก่มันคือนกคนเหรอวะ
อบไปไกลเถือกไก่ก็เป็นจังซี่
โอ้ย โอ้ย มันคือเป็นไก่แก่
โอ้
โอ้ย อยากเอาติด
เฮ็ดปลาลำเบลอ
หยอกหยอกหยอก พูดตัวเทเขาจะพูดพี่น้อง
ตัวแถเอาไปเฮ็ดไม่เลยครับผิดแผนครับ
เอาเป็นหนึ่งครับ
เอาเป็นหนึ่งแล้ว ตัวนี้ก็เฮ็ดซื่อๆหรอกครับปี๊บมันบ่มีครับ ไม่มีปี๊บนะครับ เลยทำแกล้งเฉยๆนะครับ ฉีดน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ครับ
เย็นแล้วครับ
ฉีดน้ำไฟดับเรียบร้อยแล้วไม่เย็นเย็นหมดแล้วครับ
อันตราย
นี่ครับ มันเป็นปิ๊บขนมครับมันแตกครับ
ไก่เขาไปเรียก
ไก่เจ้นี่เอามาจากบ้านครับ มาจากบ้านผมครับ เอาไปให้ควานเต้ยควานเต้ยจะเอาไปเลี้ยง ไก่อบฟางไม่ได้กินไก่อบฟางครับ ไก่อบฟางปิ๊บไม่มีก็เลยเอาไปเปลี่ยนแผนเอาไปนึ่งแล้วนะครับ นึ่งจนสุกแล้ว อย่ามาหยอกเล่นเฉยๆครับ
เบิ้งของแท้เขาอยู่พี่ มามา
เอามา
ตามไปตามไป
นี่ ช่องแผ่อยู่นี่ครับ ผมมีปิ๊บครับ เปลี่ยนแผนมาหนึ่งครับ
หนึ่งเอาครับเบิ้ง
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เบิ้งเอามือกับปั๊มบัก
เอ้ย
โอ้โห
สวยงาม
สวยงามตาม
สวยงามดีครับ โอ้ยจะแสบเนาะพี่น้องเอ้ยยั่วๆครับยั่วๆครับ
ใกล้ตัวเป็นๆครับ
ไปครับ อ่ะ ทำการ เรียบร้อยแล้วครับ มาครับไปกินข้าวด้วยกันครับ โอ้มาครับมาครับ
มามา ขอบคุณครับ เดี๋ยวก่อนตื่นกินต้นมดก่อน
นี่นะครับไก่อบฟางครับ ผมเป็นอบฟางแล้วทีนี้ไก่เป็นไก่หนึ่ง ต้มปลาไหลครับ
อบมาก่อนเนาะ ชิมดูก่อนนะคะชิมดูก่อน
น้ำจิ้มรสเด็ก
อือหือ
สูตรจานเต้ย
เขาเที่ยงเขา ง่ายกันเลยครับ
นี่ค่ะ โอ้ประตู
เอากินให้เบิ่งอีกจักคำ
อืม สูตรเลยนั่น
กินไปหันครับไปบ้านคุณเนี่ย
ครับ
อืม
อืม
มันค่านั่งกินในซอยของเราไข่ไว้เถอะ
เออคือสิแซ่บคักเนาะ
โอ้เจ็บขาครับนั่งไม่ได้
ครับยังไงขอตัวกินข้าวกันครับหิวแล้วครับ
เดี๋ยวครับลำพ่อยาง
กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์ครับเป็นกำลังใจให้ด้วย
อย่าเฝ้าเอาอีก20 นาทีนะ
พอกันแล้วคลิปนี้ลาไปก่อนครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
เขาตั้งแต่เฮ็ดกินอยู่น่ะ
อืม